สวัสดีค่ะ ฉันเป็นรูมาตอยด์ ตอนแรกเริ่มเป็นใหม่ๆเลยเนี่ยฉัน แบบว่ามันปวดมากเลยทุกข้อเลยเป็นตามข้อนะโรคกระดูกเป็นตามข้อเลยนะเป็นรูมาตอยด์เนี่ย มันเป็นตามข้อทุกข้อข้อเล็กข้อใหญ่ปวดแบบ บรรยายไม่ถูกคือว่าปวดทุกรูขุมขนน่ะ ปวดทุกรูขุมขนเลย ก็ไปหาหมอ หมอก็รักษาไปรักษาไปสักระยะหนึ่ง มันก็เป็นมากเข้ามาเข้ามาเข้า เป็นจนแบบว่า ตอนแรกไปอ่ะ ไปเดินเดินไปได้ดีๆเนี่ยนะมาแล้วก็ ถือไม้เท้าอันหนึ่ง ถือไม้เท้าอันก็หมอก็ยังรักษาอยู่นั่นแหละแต่ก็ยัง ไม่ดีขึ้นเลยมีแต่เป็นหนักลงมากลงหนักลง เป็นจนแบบว่า นั่งรถเข็น เดินไปไม่ได้นั่งรถเข็น นั่งรถเข็นก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นฉันก็หา อาหารเสริมกินตลอดเวลาอาหารเสริมทุกอย่างที่ว่ามันจะช่วยให้เราดีขึ้น มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ทำไปทำไปทำมาเดินไม่ได้เลย ต้องใช้ รถเข็นตลอดเดินไม่ได้ ลูกต้องไปส่งตลอดเมื่อก่อนไปมันแรกๆเลยไปเองคือรถเองพอมาเป็นมากเข้ามาเข้าตอนนี้ลูกต้องไปส่งเดินไม่ได้ กินก็กินอาหารเสริมมาตลอด อาหารเสริมแต่ละตัวที่ซื้อมากินนะ อย่างถูกสุดจะ500ขึ้นไปอ่ะ500ขึ้นไปแคลเซียมแล้วก็กิน อะไรอ่ะคอลลาเจน ก็กินมาตลอดนี่แหละมันก็แพ้ก็เป็นมาเข้ามาเข้าเป็นจนต้องไปผ่าตัด หัวเข่าอ่ะเดินไม่ได้อยากจะเดินได้ผ่าตัดหัวเข่ามาข้างหนึ่ง แล้วก็หา ยากินมาตลอด แล้วก็มาเจอกับกาแฟแม่มดกับโกโก้แม่มดนี่แหละ กินไปประมาณ2 กล่องกว่าๆกับ3 กล่องนี่แหละ มันรู้สึกมีแรงขึ้น รู้สึกมีแรงขึ้น จะบอกให้นะเมื่อก่อนน่ะ ตักข้าวอ่ะช้อนเนี่ยตักข้าวอ่ะ มันปวดหมดเลยตักข้าวจะไม่เข้าปากแล้วอ่ะ มันปวดทุกรูขุมขนว่างั้นเถอะ เข้าปากไม่ได้อ่ะ ตกเพลิงลงชาม <laughs> ก็หากินมาตลอดแล้วก็ จะหากินอาหารเสริมมาตลอดจนมาเจอกับกาแฟนี่แหละกินประมาณเกือบ3 กล่องอ่ะ2 กล่องกว่ากับ3 กล่องอ่ะ มันรู้สึกมีแรงขึ้น แล้วก็ไปผ่าขาแล้วข้างนะอีกข้างหมอกำลังนัดจะไปผ่า แล้วก็กินกาแฟแม่มดกับโกโก้นี่แหละกินไปกินไปเอ๊ะ รู้สึกว่าทำไม มันมีแรงขึ้น ขาที่ปวดอยู่ที่ไม่มีแรงนี่ก็รู้สึกหายไปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดหน่อยไปถามหมอว่าฉันไม่ผ่าได้หรือเปล่าเนี่ย อีกข้างเนี่ยฉันหายปวดแล้วนี่ หมอบอกเออดีหายปวดแล้วก็ไม่ต้องผ่าก็ได้ใช่ไหม ก็เลยไม่ผ่าแรงขึ้น ก็รู้สึกว่าเรากินได้มันไม่แพง คือว่า กินอาหารเสริมอย่างอื่นน่ะ500ยังไม่ได้เดือนเลยหมดแล้วอ่ะ ก็ไม่มีเงินจะซื้อกินนะ ได้กินกล่องแรกคือว่าพอกล่องที่สองแต่พอหมดจะซื้ออีกก็เงินไม่มีซื้อ และนี่ กาแฟแม่มดนี่มันถูกอ่ะแค่เดือนละ750 750กินได้เดือนหนึ่ง แล้วมันรู้สึกมันกินดีมากอ่ะมันกินแล้วถูก ขาที่ พยุงตัวเองไม่ขึ้นอ่ะ ค้ำตัวเองไม่ขึ้นว่างั้น <laughs> ค้ำไม่ขึ้น ตอนนี้ลุกขึ้นได้อะไรได้เดินเดินเหินแข็งแรงขายของได้แล้วไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครแล้วแม่มดเนี่ยมันแข็งแรงจริง กินแล้วไม่ได้คิดว่า จะเอาสวยเอาอะไรนะ กินว่าให้มันแข็งแรงแหละ แต่ของแถมอ่ะได้ของแถมมา สว่างขึ้นผิวใส ใสสว่าง และ มันสวยขึ้น <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวัสดีจ้าไปแล้วจ้า